สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องโบตัน ชัลแนล นะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่ง สวนบักสะตอเนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นเบี้ยบักสะตอนะครับผม มื้อนี้พาชมเบี้ยบักสะตอครับ นำทีมโดย ป๋าทวนคนเหนือครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็คือเบี้ยบักสตรอเบอรี่เนาะพี่น้อง
มันบ่ทันสุก
อ๋อ อันนี้น้อยๆมัน
มันบ่ทันสุก นี่เนี่ย
โอ้
นี่เน่าไปแล้ว ใต้หนึ่งลูก
<laughs> นี่ครับ อันนี้บักสตอสดๆนะครับเด้อ หอมหอมหอม หอมพี่น้องหอม หวาน หวานก็ไปซื้อกินอีก ของฟรีนี่ <laughs>
ผมเก็บกินไปหมด
อันนี้ปลูกได้จากเดือนจากปีแล้วเนี่ยป้า
เดือน 2-3 เดือนนี่
อ๋อ อันนี้ก็เป็นแหนงเนาะเป็นไหล
เป็นแหนงเป็นไหล บ้านเฮาเอิ้นไหล
คือว่าไหลไปเรื่อยเนาะ
ไหลไปเรื่อย
ไหลไปเรื่อย
มันก็จิ้มไปเรื่อย
อันใด สิเอาก็เฮ็ดกระถางไว้พอไป เฮ็ดกระถางน้อยๆไว้
ไหลจิ้มต่อไหล
อันนี้เป็นเบี้ย
ไหลต่อไหลไป
แต่ว่าต้นใหญ่นี่แม่มัน
เพาะกล้าเอากล้าเพาะ
อันแม่มันนี่เอาทิ่มบ่ป้าเนี่ย
แม่เอาทิ้ง
โอ้
ทำตัดเอาลูกที่ไปปลูกเลยแม่เอาทิ้ง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปปลูกก็บ่เป็นหมากบ่ครับเป็นหมากบ่
โอ้ มันแก่
โอ้แก่แล้ว อันนี้ก็สิไปเลี้ยงเอาไหม
อันนี้เป็นเลี้ยงใหม่ให้ลูกนะ
ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะ
เห็นได้แบบนี้ เก็บทิ้งหมดอ่ะ
โอ้พวกเกาหลีที่ว่ามาน่ะเขาเก็บถิ่มครับ มันเหน็บนะ
ผมเลยเก็บทิ้งเลยให้อยู่กับเบอร์ ปลูก
อันนี้ก็
ลูกเล็ก
เป็นหมากน้อยครับ
ๆ นั่นเป็นหัวต้นเป็น ฟองเป็นคิด
อ๋ออันนี้กำลัง
ลูกน้อยๆ ลูกเล็ก
อ้าวเราบ่เก็บถิ่มครับอันนี้
ๆปล่อยมันไปเลยครับกินเขา
อ๋อไปกินเขาเนาะถ้ามันเพิ่นบ่เห็น หลงเหลือ บ่มีว่ะ
คนเกาหลีมันเสียบบ่เป็นน่ะมาเสียบเอาไหลเข้าข้างใน
เออ
เสียบแล้วเอาไหลกลับคืนเข้าใน มันบ่พุ่งออกมา
นี่คือเบี้ยบักสะตอเตรียมปลูก
เห็นอยู่
โอ้ครับยาวอาลาเลย
นี่แบบไง
เฮาบ่100เมตรมาป่ะเนี่ยฮอดบ่
80
80ความยาวเฮา 80เมตร
เห็นอยู่ ทั้งต้นเลย จะพก
อันนี้บักถั่วบ่ครับเนี่ย
ปลูกถั่ว
โอ้นี่ถั่วฝักยาวเด้อพี่น้อง ปลูกถั่วฝักยาว
อยู่แต่บ่ทันเสีย
ส่วนทางหลังก็เป็นเขาครับผม อันนี้คือทุ่งนาเกาหลีนะครับพี่น้อง ทางหลังก็เป็นภูเขา โถสวยงามมาก หลังจากที่คิดฮอดบ้านมาอยู่นี่ซ้ำอยู่บ้านครับพี่น้อง
บ่แม่นพันษาบ่นี่ พันษา
คืองามแล้วเถอะ โอ้
เห็นอยู่ข้างๆ
มาพอเลย
มันเตี้ยไป
เจ๊เราคือ บีบแต่สิ่งแท้ บ่มีพี่น้อง
อยู่ข้างทอดที่
มีหน่วยเดียว
นี่ไหนลงไปสิ
อันนี้คือต้นสตรอเบอรี่ ที่นำมาขยายพันธุ์ แล้วก็จะไปปลูกอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้กำลังเลี้ยงลูกอยู่ อันนี้ก็เบี้ยมันนะพี่น้องบ่แม่นต้นที่แท้มัน แต่ว่าต้นที่แท้มันก็ยังบ่ทันได้ปลูก ป้านี่เพิ่นปลูกแบบใดครับปลูกแบบลงดินแล้วบ่หรือว่าปลูกลอย
อันนี้จะไปปลูกไอ้ เป็นห่านแบบนี้ละ
ห่านบ่ครับ
เป็น ไฮเทคนี่ละ
โอ้ยังเก็บไว้เก็บง่ายแล้วซั่นน่ะ
ทำ
ปลูกห่างกันบ่ครับเนี่ย
ปลูกมันจะอยู่ก็ เท่ากับนี่แหละ
อ๋อบ่นะครับแต่ละต้นมันเนี่ย
รอแต่ละต้นมันอ่ะ
ครับ
ประมาณคืบหนึ่ง20 เซน คืบหนึ่ง 20 เซน 18 เซน 40 เซนนี่แหละ
ปลูกใส่ดินหรือว่าใส่อันใดครับ
ครับ ปลูกใส่ดินนี่แหละ
โอ้แต่ว่าเฮ็ดเป็นกระถางลอยไปจั่งซี้ซื่อ
เอออันนี้เขาเพาะเอากล้าต้นกล้า
อืม
เพาะเฉพาะต้นกล้านะ เดี๋ยวเขาก็ตัด เดี๋ยวเขาก็ตัดออก ตัด
อ๋อ
ให้มันเดี๋ยวแบบนี้หน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วปลูกอาหารทั้งนี้ขึ้น
อืม
เสียบลงเสียบลง
พี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ มื้อหน้าสิพาไปเบิ่งแนวใหม่ มื้อนี้มาเบิ่งบักสะตอเท่ากัน
ปวดผักชี หามา